สรุปเหตุการณ์กองเรือ Global Sumud มุ่งหน้าฉนวนกาซาวันนี้เรามาทำความรู้จักกับกองเรือนี้กันค่ะ กองเรือมนุษยธรรมกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหลังพยายามส่งความช่วยเหลือไปยังกาซาและถูกกองกำลังของอิสราเอลปิดล้อมสกัดไว้ กองเรือนี้นะคะมีเรือทั้งหมดเนี่ย50 ลำ และก็มีนักเคลื่อนไหวเข้าร่วมกองเรือ 500 คนค่ะ หนึ่งในนั้นมีเกรตา ธันเบิร์กนะคะผู้เคลื่อนไหวด้านมนุษยธรรมและสิ่งแวดล้อมชื่อดังชาวสวีเดน กองเรือ Global Sumud นะคะได้ออกเดินทางตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมค่ะ ออกเดินทางจากท่าเรือในสเปนและก็อิตาลี ก่อนที่จะไปหยุดที่กรีซและตูนิเซีย และเดินทางต่อไปยังฉนวนกาซาค่ะ โดยมีจุดประสงค์เพื่อนำสิ่งที่ขาดแคลนส่งไปให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาที่ตกอยู่ภายใต้สงครามที่ยืดเยื้อ สเปนกับอิตาลีได้ส่งเรือคุ้มกันกองเรือ แต่ภายหลังได้ร้องขอให้นักเคลื่อนไหวหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับอิสราเอล แล้วทำไมกองเรือ Global Sumud ถึงต้องเดินทางไปยังฉนวนกาซา สถานการณ์ในฉนวนกาซาเป็นอย่างไร กาซาตกอยู่ภายใต้สงครามยาวนานกว่า 2 ปี นำไปสู่หายนะทางมนุษยธรรม เผชิญความหิวโหย เกิดวิกฤตขาดแคลนอาหาร ซึ่งกองเรือดังกล่าว เป็นความพยายามครั้งใหญ่นะคะ นับตั้งแต่อิสราเอลปิดล้อมทางเข้าออกทางทะเลของฉนวนกาซาที่เกิดขึ้นมายาวนานถึง 18 ปี แล้วอิสราเอลว่าอย่างไรบ้าง ทางอิสราเอลระบุค่ะว่าจำเป็นที่จะต้องปิดกั้นเส้นทางเดินเรือ เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มฮามาสขนส่งอาวุธผ่านทางทะเล เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นก่อนครบรอบวันที่ 7 ตุลาคมค่ะ ที่กลุ่มฮามาสบุกอิสราเอลและสังหาร รวมถึงจับผู้ที่ร่วมเทศกาลดนตรีโนวาเป็นตัวประกัน หลังจากนั้นได้เกิดสงครามที่ยืดเยื้อระหว่างสองฝ่ายมายาวนานกว่า 2 ปีค่ะ